ไอ้น้ำยาหล่อเย็นเนี่ยมันต้องเปลี่ยนทุกกี่กิโลพี่ คือผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งผมเปลี่ยนนานแล้วผมก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยผมก็เติมเอาแบบเนี้ย
โดย โดยโดยปกติก็ประมาณระหว่างให้ทำก็คือแปดหมื่นถึงแสนโลแหละครับ
อ๋อแปดหมื่นถึงแสนเหมือนกัน
พวกที่เป็นของเหลวนะเนาะก็คือ
อืม ครับ
น้ำมันเครื่องไอ้มันจะมีรอบของมันอยู่นึกออกไหม
น้ำมันเครื่องนี่หนึ่งหมื่นรู้อยู่
อ่าแล้วมันเวลาเราทดมาเรื่อยๆทดมาเรื่อยๆเนี่ยพอมาถึงแปดหมื่นปั๊บระหว่างถึงแสนเนี่ยก็ควรจะทำก็คือ
โอ้แปดหมื่นถึงแสนควรเปลี่ยนแล้ว
ที่เป็นของเหลวก็คือน้ำมันเครื่องเนาะ
โอเค
น้ำมันเกียร์นึกออกไหมครับ
อ่าฮะ
แล้วก็น้ำยาหล่อเย็น
อ๋อ
อ่านี่แหละครับ
น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำยาหล่อเย็น
ทีนี้ระหว่างแปดหมื่นอ่าแปดหมื่นถึงแสนโลเนี่ยอันนี้ก็คือเราข้ามข้ามมาตั้งแต่ตอนที่ว่าเป็นแก๊สเนาะ
ครับครับ
ปกติแก๊สนี่คือเราเราจะเปลี่ยนหัวเทียนตั้งแต่ประมาณสี่หมื่นโล นึกออกไหมตอนที่เราหลังจากเราติดมาอย่างเนี้ย
อืม ครับครับ ครับ
ทีนี้เวลาระหว่างแปดหมื่นถึงแสนนี่ไอหัวเทียนนี่ก็ควรจะทำด้วย
อ๋อ
แล้วก็ล้างปีกผีเสื้อล้างอะไรอย่างเงี้ยควรจะทำด้วยเนาะเพราะว่าเขม่ามันจะไปจับปีกผีเสื้อเราที่ว่ามัน
อ๋อ
รู้สึกว่ารถตัวเองเนี่ยไม่เรียบ
ครับครับครับ
บางทีก็เกิดจาก ตัวปีกผีเสื้อเราเราสกปรก
ครับ
อ่าตัว air flow ที่มันวัดอากาศมันจะไหลผ่านมีที่ว่าอากาศเนาะว่าอากาศมันมาเท่านี้
อ๋อครับครับ
อ่าน้ำมันจะฉีดเท่านี้ตอนที่รอบต่ำๆเราสะดุดอย่างเงี้ยมันก็เป็นได้เนาะ
โอเคครับ
ครับตัวรอบมันนะ
อ๋อ ผมไม่มีความรู้เลยพี่มีแต่
อันนี้ อันนี้ อันนี้มันขาวอย่างเงี้ยเวลาเวลามันรั่วเวลาอะไรมาอย่างเงี้ยมันจะไม่รู้ เพราะว่า
อ๋อ
เกิดว่ามันรั่วขึ้นมาเราก็นึกว่าเป็นน้ำแอร์นึกออกไหมครับ
โอเค
อ่าน้ำแอร์เขาจะระบายมาแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นน้ำยาของเขามันจะเป็นสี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 แดงเนาะ
ออกฟ้าฟ้าหน่อย
สีแดง
เอาสีแดงใช่ไหม
อ่าพอสีแดงปั๊บเราก็จะมองเห็นอ๋อ
อ๋อ
มันผิดปกติหรือเปล่ารถเราอย่างเงี้ยมันก็มันจะไม่ได้ซ่อมใหญ่ซ่อมใหญ่ก็คือแบบผ่าเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ โอเคครับ
อ่ามันจะปลอดภัยตรงนั้น
เฮ้ยชอบชอบพี่ให้ความรู้ดี บางร้านไม่ได้พูดอะไรเลยปุบปับทำทำทำ ไอ้ที่พี่พูดน่ะเมื่อกี้หัวเทียนน้ำอ่าอะไรเกียร์น่ะผมก็เพิ่งเปลี่ยนไป
อ๋อครับ
แต่คือสองแสนกิโลแล้วนะ <laughs> ไม่รู้ไง
อืม
ไปร้านอยู่แถวบ้านเขาบอกว่าให้เปลี่ยนอะไรเงี้ยคือเกียร์มันไม่ smooth เขาบอกก็เลยเปลี่ยนไปแล้วครับ
ครับ มันก็ช่วยยันเปลี่ยนเกียร์แล้วเนาะน้ำมันเกียร์นะครับ อ่ามันจะไม่สมมติอย่างเขาว่าเลยครับมันต้องเปลี่ยน
อ๋อ น้ำมันเกียร์อยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ กำลัง เนี่ยครับกำลังเปลี่ยนนะครับตัวน้ำยาหล่อเย็นนะครับของรถเก๋งนะครับอ่ารถรถกระบะกับรถเก๋งเหมือนกันไหมพี่
ไม่เหมือนครับ
มันก็มันก็มีอันนี้เหมือนกันใช่ไหมหรือว่าคนละระบบเลย
อ๋อหมายความว่าไอ
ตัวหล่อตัวหล่อเย็นเนี่ย
มีเหมือนกันครับแต่ว่าเขาจะใช้ไม่ไม่ไม่เท่ากันรถกระบะจะใช้เยอะกว่าเพราะหม้อน้ำเขาเยอะกว่า
อืม อ๋อโอเค
เยอะกว่า แต่ว่าระบบอะไรก็มีเหมือนกันถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็มีเกียร์ออโต้เหมือนกันแต่ว่าจะต่างกันที่อ่า คุณสมบัติของ ของเกียร์จะไม่เหมือนกันเกียร์น้ำมันเกียร์รถเก๋งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะว่าบางรุ่นเขาใช้เกียร์เป็นแบบเกียร์เกียร์
ครับครับ
ซี วี ที อะไรอย่างเงี้ย เราก็ควรจะใช้น้ำมันให้ถูกรุ่น
อืมอ๋อ ครับครับพี่ไม่ร้อนเหรอ
ตัวนี้มันเป็นไอหม้อพักน้ำมันจะไม่ร้อน
เอาแล้วอะไรมันควันควันออกมานะ มันมีควันคืออะไร
ต้นน้ำจากหม้อน้ำเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยแล้วส่วนส่วนข้างล่างมันจะเย็นข้างบนมันจะร้อน
อ๋อ อ๋อโอเค
เนาะ เวลามันลงมาก็ข้างบนที่ลงมามันก็จะร้อน
ถามเฉยๆหรอก ผม ผมชอบถาม
<laughs> ครับ
<laughs> ผมไม่รู้ไง
เออ
นี่น้ำยาหล่อเย็นของคอสตัน ต้องเติมจนถึงฟูลป่ะครับหรือว่าเติมกี่สัดกี่ส่วนดี
ผมจะเติมให้อยู่ตรงนี้ไว้ก่อนครับเพราะว่ามันมันจะดูดลง
อ๋อ
เวลาเราเปลี่ยนหม้อน้ำยาน้ำยาหม้อน้ำครั้งแรกเนี่ย
อ๋อเหรอครับ
คือปกติมันก็อยู่ตรงนี้
มันมันจะดูดลงไปอีกอ๋อโอเค
พอวาล์วมันเปิดปั๊บมันก็จะดูดจากตรงนี้ขึ้นมาอยู่ในหม้อน้ำของเราอย่างเงี้ยครับ อีกหน่อยนะอีกหน่อยนะ
อืม
พอ
โอเค
นะฮะปกติมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมเติมไว้ตรงนี้ก่อน
ใช่ครับใช่ครับ อ๋อมันจะดูดลงไปอีก
ทีแรก มันก็จะจะดูดลง
โอเค ตัวนี้มันจะไปลงไหนครับน่ะ
ลงไหนคือ
น้ำอ่ะมันจะไปอยู่ส่วนไหน
เข้าไปอยู่ในหม้อน้ำไง
อ๋อไปอยู่ในหม้อน้ำ
ครับ
อ๋อ
คือตอนนี้พอเราถ่ายออกมาปั๊บเนี่ย ไอตัวนี้เขาจะมีเทอร์โมสตัตเทอร์โมสตัตมันก็จะทำงานเหมือนกับเปลือกหอยแหละ
โอเคครับ
อ่าร้อนมากก็จะเปิดมากร้อนน้อยก็จะเปิดน้อยอ่าอะไรทำนองเนี้ย
อ๋อ
อ่าวาล์วน้ำก็อยู่ตรงนี้
ครับ
ทีนี้เวลาเราเวลาเวลาสตาร์ทเครื่องทีแรกเนี่ยมัน มันก็ยังมันก็ยังไม่เปิดเนาะเพราะว่าเครื่องยังไม่ร้อน
ครับครับ ครับ
น้ำมันก็จะวนอยู่เฉพาะสายตรงนี้มาตรงนี้วนอยู่ในเครื่องแต่ว่าไม่ผ่านหม้อน้ำ
อ๋อ
ไม่ผ่านมาตรงนี้
ครับ
พอเครื่องมันร้อนปั๊บอ่าวาล์วตรงนี้เขาเปิด น้ำมาถึงจะวนได้ทีนี้วนมาถึงตรงนี้ มันก็จะมาผ่านแผงความร้อน
อ๋อ
แผงความร้อนเราก็คือเขาเรียกว่าเหมือนกับไอ้ แผงแอร์แล้วนั่นแหละแต่ว่ามันเอามาใช้น้ำเนาะ
โอเคครับ
เวลาพัดลมเราทำงานมันก็จะระบายความร้อน อ่าอุณหภูมิในในหม้อน้ำเราเนี่ยก็จะลดลงข้างบนนี่จะร้อน อ่าข้างล่างนี่ก็จะเย็น
อ๋อ ครับ
ครับทำนองนี้
อันนั้นมันเต็มแล้วใช่ไหม น้ำสีแดงใช่ไหมพี่
ครับผม ครับแดงครับโตโยต้านี่จะแดง
โอเค
ของอีซูเขียว
อ๋อ isuzu เขียวโตโยต้าแดง
ถามว่าคุณสมบัติเหมือนกันไหมก็มันก็เหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าเขาเออค่ายนี้เขาทำอย่างนี้
ครับ ครับ
เอามุนออกมาเอามาเทให้ตรงนี้นะ ผมก็จะร้านนะ เพื่อจะบอก
ไม่เป็นไรหมด
ใส่หมดเลยอ่ะ คือผมจะให้มันอยู่ตรงนี้ไม่ต้องได้ไปเติมอีก
ไม่บางคนก็บอกว่าถ้ามันเยอะไปมันต้องดูดออกจริงเหรอพี่
คือใช่ถ้าถ้ามันปกติแล้วนะ อันนี้ผมว่ากันไว้ว่าเวลาคุณขับไปอ่ะมันจะลดลงแน่นอนก็เลยเติมไว้นึกออกไหมเออเพราะมันเหลืออยู่หน่อยเดียว
อ๋อ เนี่ยมันเต็มแล้วเต็มแล้ว
เดี๋ยวมันก็จะดูดลงไปทีนี้คือปกติเนี่ยเขาจะให้อยู่แค่ตรงนี้
เต็มแล้วครับ อ๋อ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ามันปกติแล้วเนี่ยเวลาเขาเดือดขึ้นมาเนี่ยมันจะมันจะให้มันไม่ให้มันบ้วนออกไม่ให้มันคายออกเฉยๆแค่นั้นแต่ว่าตอนนี้วิ่งไปกลับมาเนี่ยมันจะลดลงเนาะ
อ๋อโอเค อ๋อ
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคือต้องดูดูถึงขั้นไหนที่ว่ามันปกติ
ปกติปั๊บมันก็จะอยู่มันก็ลงไปอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ
ถ้าถ้ามันไม่ลงไปถึงเหรอพี่
ถ้ามันลงถ้ามันอยู่ตรงนี้ก็อย่าไปซีเรียสมันก็ปล่อยมันไว้
อ๋อปล่อยไว้ไม่เป็นไร
อ่า คือว่าถ้ามันล้นขึ้นมาหน่อยคือไม่ไม่เป็นไรเพราะว่า ป้องกันที่ว่ามันจะดูดกลับคืนไปไง
อ๋อ
อ่าแค่นั้นเองเดี๋ยวผมจะไปวิ่งเที่ยวหนึ่งก่อนนะมีของอะไรในรถไหมครับเพื่อความสบายใจอย่าเปิดตรงนี้เนาะ
โอเคครับโอเค ครับ
ถ้าจะดูให้ดูตรงนี้
โอเคครับ
เฉยๆอย่าเปิดตรงนี้
ครับ
ครับให้ดูตรงนี้ดูแค่ตรงนี้
มันลดลงไปถึงไหนพี่
แต่ก่อนมาอยู่เนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยไง
อ๋อ
ครับไม่เป็นไรมันเยอะ
พี่น้ำยาหล่อเย็นตรงเนี้ยมันต้องผสมน้ำอยู่บ่จ้าหรือใส่แต่น้ำยา
ไม่ครับ ใส่แต่น้ำยาครับ น้ำยาอย่างเดียว
โอเคครับ
ถ้าถ้าเป็นแบบ
แต่แต่แต่มันมันเลยขึ้นมาขีดฟูไม่เป็นไรใช่ไหมไม่ต้องกังวลใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับคือตอนนี้เราใส่ไปใหม่มันลงแน่นอน
อ๋อ
นึกออกไหมฮะ
ครับครับครับ
ครับลงลงแน่นอนคือ
คือมันมันมีมันมีความรู้
จริงๆแล้วจริงๆมันจะอยู่แค่ตรงนี้
ครับ
แต่อันนี้ที่ผมอธิบายไปว่าเพราะว่าเราเปลี่ยนไปใหม่เนี่ยถ้าเกิดว่าผมใส่ตรงนี้ ขับรถไปแล้วมันไปดูดลงแล้วกลางทางแล้วมันจะไม่มีที่ใส่ก็เลยจะใส่เผื่อไว้ครับเพราะมันดูดลงมันจะดูดลงไปเรื่อยแน่นอน
อ๋อ โอเคครับครับ ไม่ บางคนบอกว่าเฮ้ยอย่าอย่าใส่อย่าใส่เกินขึ้นมาตรงนี้นะมันจะทำให้เครื่องโน่นนี่นั่นเขาก็พูดไป
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับถ้าหมายก็ว่าถ้าเราใส่เกินเวลาเราเครื่องมันร้อนเวลามันเดือดอ่ะน้ำมันจะไม่มีที่อยู่แล้วมันก็จะระบายออกตรงนี้เฉยๆ
อืม ครับครับ
อ่า
ไม่รู้จะเชื่อใครไงก็เลยถามนี่แหละ
ไม่ดังละเอียดอัด
โอเคครับอ่ะไปจ่ายตังค์แล้วทีนี้ หวังว่าคงจะไม่งอแง